รักกันด้วยนะครับ อันนี้กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักกันด้วยนะครับ อันนี้พบกับช่องปัตวัฒน์เหมือนเดิม อันนี้วันปีใหม่สองห้าหกเจ็ดนั่นเอง เราจะมาเล่นเกม Mini World กันอีกครั้งหนึ่ง มีแต่เกม Mini World แหละ ชาตินี้น่ะ <laughs> มีเกม Mini World อันนี้ อ่ะ ว้าเอาค้าง โอเคอ่ะ วันนี้เราจะมาสร้าง map ให้เพื่อนเล่นกัน อันนี้ยังไม่เสร็จนะยังไม่เสร็จนะ โอ้ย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 นี่
โอ้ no
บ้านต้นไม้
เพื่อตาย
โอ้แหลกแหลก frame rate กู frame rate กูหกเจ็ดศูนย์ โอ้เก้าเก้าละเก้าละเดี๋ยวเดี๋ยว frame rate frame rate ไม่ไหวละ frame frame rate น้อยเกินไป เออเออเออขึ้นละขึ้นละ frame rate ขึ้นละ ยี่สิบสามสิบละพอออกมาปุ๊บโอ้ frame rate ลบ อ่าแต่ก็ยังไหวนะ คอมกู มา นี่เราจะไปสร้างแบบบ้านต้นไม้เพื่อเล่นกัน มันมันแหลกกันไป frame rate lag เอาอาหารมาด้วย
เจอนี่
โอเค โอเค
ไปเลยลุง
อ่ะ โอ๊ย เผลอไปกดไอแถบอันนั้น โอเคมา
เราตาย
เดี๋ยวว่าจุดเกิด จุดเกิด จุดเกิด จุดเกิดมาเกิดตรงนี้เลย
เจ๊
นี่
ไปด้วย
เว้ย ไปกดอันนั้นอีกแล้วเขาเรียกอะไรนะแผงตรง
จั๋ว
ตรงนั้นอ่ะ เออ นี่อ่ะจุดเกิดวางไว้ตรงไหนเนี่ย ไม่เอาวางไว้ตรงกลาง ไปสีขาวกัน จะเข้าที่ trigger เฮ้ย trigger กดตัว J ได้ไหม เออได้ได้ <laughs> กดตัว J ทำไมต้องไป เอาเมาส์ออกนี่นะ แก้ไขสี่สิบคนนะ ตั้งค่า แบบซูม ลองเล่น โอเคแค่นี้น่าจะพอละ
ชัว
โอเคยังยังยังนะครับ ยัง
โอ้ย
อ่ะ แล้วอีกทีก็ต้อง ตั้งค่าผู้เล่น
ชัว
จำนวน ไม่ได้ ไอเทมเริ่มต้นไปไหนเออเนี่ย ไอเทมเริ่มต้น เอาให้ ให้อะไรดีให้อาหารไปหน่อยแล้วกัน เอาอาหารหน่อย กล้วยไม่เอา ไม่ไม่ต้องให้อาหารที่มันอิ่มยาวๆหน่อย อันนี้ หกสี่
กล้วยไม่ดีเลยกล้วยทำให้เราแข็งแรงอย่างเดียว
สี่ สี่
ชัว
สิบสี่โอเค เอามาสัก เอ้าไปกดอันนั้นทำไมกดผิดกูตายห่าเลยเอามา เมื่อกี้ เอามาสัก กี่ชุดดี จำนวน ไม่เต็มเนี่ย แล้วก็ให้อะไรอีกดี แค่นี้แหละ แล้ว ชุดเกาะ เป็น เกาะ นี่กัน นก
ทำไงดี
เก่งอันนี้ อันนี้โอเค พระคุมเอา เอานี้เลยเท่ดีอืดไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวอย่างเล่นโอเคได้แล้ว นี่ได้ชุดเกราะมาด้วย จะต้องมีบล็อกด้วย เอ้ยเดี๋ยวจะตกต้นไม้อยู่แล้วเนี่ย สูง แล้วก็ แล้วตรงเฮ้ย อะไรนะลาดหน้าต่างหลุดเฉยเลยหน้าต่างหลุดเออเออ อ๋อศูนย์สองสามหนึ่งศูนย์ โคตรที ไปยังไปยัง เกิดก่อน เสียงเริ่มต้น อ่า มีอะไรด้วย มีบล็อก คลิปนี้จะดูแหลกๆหน่อยเพราะถ่ายคลิปเยอะละ อาจจะ หกสิบสี่ มาเชอรี่ อ่าจะเต็มตัวแล้วกันเต็มแผงเลย โอเค ยืนยัน ในตัวก็มีพวกดาบพวกอะไรดีกว่า มีปืนมีปืน ก็มีกระสุน กระสุนอยู่ไหน อาวุธอาวุธ เดี๋ยวทำไมมีแค่มีแต่ไข่เสียวิเนี่ย มีชา ทำอะไรไม่ได้ต้องเอาใส่เครื่องยิง เอ๊ะกระสุนปืนไปไหนวะ กระสุนปืน ชิ้นปืนหรือว่าเราตายตลอดวะ หรือหนึ่งหาตัว ชิ้นปืนโอ้โห ไม่ต้องก็ได้ เอาเป็น อามี เครื่องมือแล้วกัน อา pickaxe
มันเคยได้ไหมส่วนตัวหมดเลย
อ่า โอเค แล้วก็ นี้แล้วก็ปืนไม่เอาแล้วกันเกียดหากระสุน ก็ไปดาบ
งั้นหนูจะเล่นแบบอะไรก็ได้ใช่ไหม หนูจะเล่น แบบกระโดดนั่นแหละ ค่อยสนุกดี
อ่า
กระโดดกระโดดดี
โอเคคลิปนี้วุ่นวายหน่อย โอเคมา ยืนยันอ่ะ ตัวมีอย่างนี้กัน
โอ้ เล่นแบบนี้ดีกว่าจะดีกว่า
โอเค โอเค
นี่
มีบล็อกไม้เต็มตัว มีกระสุนมีอะไร มาแค่นี้แหละ เฮ้ยเอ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 ้ยอย่าลืมอย่าลืมมีเตียงด้วย ตัวทำไม การทำแบบนี้มันดูยากเหมือน กว่าแบบปกติวะเอามา ตัวมีเตียงแล้วกัน กระถางอุ้ยอะไรดี อันนี้กัน ไม่ชอบยังไม่ปลดล็อกซะหน่อย
ไหนวะ โดดไปชิวๆต้องเดินอยู่ก็
โอเค เตียงไปเยอะๆแล้วก็ก่อนมีท็อตด้วยมีท็อตด้วยมีอะไรด้วย
อะไร
มีพวกแสงสว่าง
โอ้ยเช็ค
เป็น แก้ว
โอ้
ยังไม่หมดหรอก มีสีแดงด้วย สีฟ้า สีเหลือง สีฟ้า สีม่วงจัง โอเคก็ต้อง สีเขียว โอเค โอเคแค่นี้แหละ
เอาที่นั่งว่า
เออ แค่นี้แหละ แล้วก็นั้นก็ต้องมี มีไฟด้วยมีไฟ โอ้ย ชอบเปิดกดทุบ มันกดไอ้อะไรเนี่ย ไอ้ที่มันเป็นแถบข้างล่างข้างล่างอะแถบ แถบสี่เหลี่ยมข้างล่างโน้ตบุ๊กเนี่ย โอ้โห กดทุบตลอดเลย เอาแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ย เออ ไฟสีส้ม
สวยจริงเลยค่ะ อันนี้มือหรอ คิดไง อ๋อ เด็กเก็บหน่อย
มา เสร็จละ
เสียงเสียงป่ะ
แต่งหน่อย แม่งมานั่งคานเกิน โอ้ย โอ้ย แหลกๆค้างอยู่เนี่ย โอ้ยอ่ะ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 เกมเด็ก
เอานี่ไงดู นั่นเนาะ
คมมันจะเป็นอะไรนักหนาเนี่ย แหลกๆค้าง น่าเบื่อ เดี๋ยวต้องไปลบคลิปละ มันไม่ได้เล่นคนเดียวกันภูมันกำลังเล่นเกมเป็นทีมอยู่
ที่ไหน
ทีมไอที่มันคุยกันอะเออ แสงสว่าง ทีนี้ก็ไม่มีปัญหา โอ้ยค้าง มันกระตุกอะเออ มันไม่ใช่ค้างอะมันกระตุกแหลกแหลกกระตุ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 ก ภาพกระตุกกระตุก วันปีใหม่ที่ แม่ง โคตรจะเหี้ยเลย มา วันปีใหม่ต้องลงคลิปซะหน่อย ไม่ได้ลงคลิปมาหลายหลายวันละห่างหายกันมานานกันเลยทีเดียว
ห่างหายกันมา
โอเค ไม่เสร็จสักที โอเค อย่างเงี้ยนะ ตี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  ที่ผมติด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 ไอ้วันไดติดแถบติดสแลบเพราะว่าปิดการ การกระโดดอัตโนมัติอยู่เนี่ยเดินมันก็ติด เดินก็ติดเนี่ยติด ต้อง ขอพบกัน เนี่ยกระโดดอัตโนมัติไม่เอา ชอบกระโดดอย่างนี้มากกว่า ขึ้นมาเลยเสร็จเนี่ย โอเคมาถึงบนละ ไม่มีอะไรในนี้มีวิชา โอ้ยไป อ่ะปิดคลิปตอนนี้เลยแล้วกันมันแหละ ใครใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดนู่นกดนี่